เดี๋ยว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 ก่อนไปดูนะครับ พี่จะบอกว่าเกมเนี้ยพี่ยังไม่ได้ซื้อนะ พี่แค่มาลองให้ดูก่อนเฉยๆ ถ้ากระแสดีตอบรับดีคนกดไลค์เยอะอะไรที่แบบเออพี่ดูแล้วมันน่าพอใจไงเดี๋ยวพี่มาทำต่อบทที่สองนะ อันนี้ให้ดูเป็นบทแรกเหมือนให้ดูตัวอย่างก่อนเออถ้าดีพี่ก็จะทำต่อโอเคไหมครับ งั้นก็ ไปชมคลิปเลยหนูๆบ๊ายบาย สวัสดีวัยรุ่นหิวนมทั้งหลายนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมจีบสาวนะครับ ก็ เรามันก็อยากลองเล่นดูว่ามันเป็นไงสาวเกาหลีอ่ะ สำหรับคลิปนี้มันก็มีสิบแปดบวกนะครับ ควรใช้มือถือหรือจักรยานในการรับชมนะครับผม อ่าเราลองไปเล่นกันเราไปเล่นกัน ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดก็ หยวนหยวนให้กันหน่อยเนาะอืม
아, 어?
นี่ผมปรับภาพชัดให้ที่สุดแล้วนะครับ
뭐 지?
อะไรเนี่ย นี่จะเสียง
어?
아,
เสียงอะไรกาปลุก
시끄러워 죽겠네, 진짜.너 때문에 잠 다 깼 잖아.
อืมหนูหัวจังเลยอ่ะ คุณปลุกฉันตื่นทำไมอ่ะ
뭐 래? 남이서 알람을 맞추던 말던.
ว่าเขาต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือไม่อะคุณนอนหลับสบายไหม
오 빠 잘 잤 어?
야, 우유만.
นี่อยู่มัน
일어나지도 못할 거 알람은 왜 맞춰놓는 거야?
ตั้งนาฬิกาปลุกทำไมอะ ถ้าตื่นไม่ไหวเนี่ย
에이, 한두 번도 아닌데 뭐 어 때?
มันไม่ใช่
새 삼스럽 게.
ครั้งแรกเลยนะ เนี่ยมันเรื่องใหญ่เหรอ เอ๊ะสาวเยอะจัด
어, 깜짝이야.
โอ้คุณทำไรน่ะ
우유만, 빨리 일어나 야 지.
อยู่มารีบลุกได้แล้ว
이게 무슨 일이야?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
다들 누군 데 우리 집에 있는 거냐 고!
พวกคุณเป็นใครแล้วมาทำอะไรในบ้านฉัน ฮะ
아,
อ๋อ สรุป มันฝันนะ
어,
นี่แหละเว้ยโลกความเป็นจริงหนุ่ม ฝันมันไม่มีใครหรอกโธ่
아, 없네.
พวกเขาไปแล้ว
어?
ใครใครไปแล้ว มันฝันเฮ้ย
어?
อ๋อ
어,아 들,
เรียกจะพ่อแม่นี่ไงลูกชายตื่น
일어났어?
엄마 아빠 어디 가?
แล้วเหรอ ไม่จะไปไหนกับพ่อ
엄마 아빠 두 달 정도 출 장 가 거든?
แม่กับพ่อจะไปทำงานต่างประเทศสองเดือนนะลูก
이거 줄 테니까
นี่เอาไว้ดูแลตัวเองด้วยนะ
잘 지내고 있어.
어, 아,
อ่าฮะ
또 출장 가?
ไปทำงานอีกแล้วเหรอ
유만 아빠,얘 소심해 서 이런 거 못할 것 같은 데.
อยู่มันฉันไม่คิดว่า เธอจะรับมือไหวหรอกนะ
사내 자식이 나이가 곧 서른인 데
อายุเกือบสามสิบแล้ว
그걸로 용돈벌 이 하고 있 어.
ยังทำงานบ้านแลกค่าขนมอยู่เลย
집 잘 지키고
ดูแลบ้านให้ดีล่ะ
자, 갑 시다.
เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะ ลาก่อนนะลูก
엄마!
ไอ้ลูก
아빠!
พ่อแม่
아,
เดย์ชีวิตดีวะ
어? 하숙지?
หอพัก หอพักอะไรครับ
아, 어, 너무 잘 잤다.
ฉันหลับสบายมากเลยอ่ะ
어,오 늘따라 왜 이렇게 개운하지?
ทำไมวันนี้รู้สึกสดชื่นจังเลยอ่ะ
어? 열한 시?
สิบเอ็ดโมงแล้วเหรอ
아, 오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되 는데.
แย่แล้วฉันต้องพิมพ์เรซูเม่ไปสัมภาษณ์งานนี่
아, 정장은 여기 있고.
สูตรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
아, 넥타이가 어디 갔지?
เอกไทยล่ะ
아, 넥타이 어디 갔어?
เอกไทยฉันอยู่ไหนเนี่ย ดูทรงละ อยู่ในห้องนอนเนี่ยแหละอย่าซื้อบื้อนัก ดูทรงอ่ะดูอยู่ในตะกร้าอ่ะ
아!
อ๋อเหม็นชิบหาย
아! 아!
<laughs> ไม่มี นี่คืออะไรเนี่ย ยังไงเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เปล่าเรซูเม่ จดหมายลายมือ
언 젠 간 밍 밍님께
ยูมันถึงมิงมิง สักวันหนึ่งฉันจะต้องมอบสิ่งนี้ให้กับมิงมิง
꼭 드려 야 지.
ยูมันนี่คือตัวละครเองนะครับ ส่วนมิงมิงเนี่ยน่าจะคนนี้มั้ง
밍밍,
อ่าใช่
오늘 면 접
คนนี้คือมิงมิง
잘 볼 수 있게
ฉันจะทำให้ดีอ่ะในการสัมภาษณ์งาน
꼭 응 원해줘.
ดูให้มันหมดไป
아, 오늘 이것도 붙 여야 되는 데
ไม่เปรียวจากพ่อแม่ของมันสำหรับหอพัก
시간이 될까?
ฉันมีเวลาหรือเปล่านะ ต้องดูให้หมดเลยปะเนี่ย
아, 말 숙이
อ๋อมันซุกตอนนี้น่ารักจัง
이때는 참 귀여웠 는 데.
อ๋อมันซุกตอนนี้น่ารักจังฮะอืมมันไม่มีอะไรเดี๋ยวจะข้ามข้ามไปก่อนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร ไปต่อ เดี๋ยวไปดูห้องนั่งเล่นกัน
어? 뭐야?우 유가 벌써 다 떨어 졌어?
อะไรเหรอ นมหมดแล้วเหรอ
아, 난 잘 안 먹 는데.
ฉันแทบไม่เคยดื่มเลย พ่อแม่มึงไงดื่มยังจะถามอีกยอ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 ก
아, 늦었다, 진짜.
โอ้ไม่ชัดสายแล้ว
어?
นี่ไงเน็กไท
아, 이게 왜 여기 있어? 아, 늦겠네, 진짜.
คุณมันลืมเองนี่ไอยูมัน
아, 늦겠다.
เดี๋ยวแล้วฉันจะสายแล้วแค่แปะไว้แล้วรีบไปสัมภาษณ์กันเถอะ
이거 붙이고 빨리 면접 보 러 가야 되는 데. 아,어디가 좋지?
อยู่ตรงไหนดีเนี่ย
아, 어, 여기가 좋겠다.
ตัวนี้ perfect ดีนี่ บางทีถ้าอ่านก็ไม่ได้อ่านตามตามตามเนื้อเรื่องหรอก
아, 이렇게 붙이는 게 맞나?
อ่านแบบ
아,
สมองรันขึ้นมาเองอะไรเงี้ย
됐다. 아,
อ่าฮะเสร็จแล้วเสร็จละ
아, 할머니.
ย่า
여기다 이런 걸 붙이면 어떡해?
เฮ้ย
다들 이렇게 하던 데요?
ย่าอยากเสียงผู้ชาย
안 된다니까.
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง
왜요?
ทำไมล่ะ
어른이 안 된다고 하면 안 되는 줄 알지.
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
뭘 이렇게 말이 많 아.
หยุดถามเยอะแยะได้แล้ว
그 럼 딱 이틀만 붙이면 안 될 까요?
ขอติดไว้แค่สองวันได้ไหม แน่
이틀이야.
ก็ได้กันสองวันนะ
두고 볼 거야 내가.
แต่ฉันจะคอยดูไว้นะ
아우, 뭐야.
อ่าฮะ
아, 아파.
อะไรอ่ะ เดี๋ยวมันตบได้ไงเนาะ
고말숙 하이.
เฮ้มันซุก
아, 손님 블랙이거든 요.
เฮ้คุณลูกค้าคุณติดแบล็กเมลนี่ไปพ้นเลย
꺼지시 라고 요. 아, 나가라고.
ฉันบอกให้ไป บางทีมันก็เร็วไปนะไอ้เหี้ยในเรื่องเนี่ย โดนด่าตลอดแบบนี้คงจะยุ่งยินแน่ๆยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ เขาไล่เหรอ ฉันคิดว่าฉันไม่มีร้าน เน็ตอื่นนะไง เอาอะไรเดีย ยุ่งเรื่องของตัวเองเถอะ เออ อันนี้แล้วกันตอบกวนๆนะ
오늘도 아주 시 원 하게 욕 을 날리 네.
ว้าววันนี้เธอก็อารมณ์ไม่ดีอีกแล้วนะ
아주 장수할 것 같아.
แล้วทางแบบนี้เธอคงจะอยู่ไม่ได้สิ
뭐라고?
เสียงเกมดังไหมวะ
근데 너 양복은 뭐야? 어디 면접방?
응, 밀크코퍼레이션.
뭐? 밀크코퍼레이션?
อะไรสัมภาษณ์นม
네가?
เอ้ยไม่ใช่บริษัทนม
그래서 이력서 프린트 좀 하려 고.
ฉันต้องปริ้นเรซูเม่น่ะ
어이없 네.
อ๋อจริงเหรอ
와서 뽑던가.
아싸.
เข้ามาปริ้นเลย โอเค เฮ้ย
응? 이게 뭐 야?
เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรอ่ะ
어? 아,
하숙집?
อืมโอ้คืน
줘.
이게 뭐지?
มานะ
아,달라
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
어?
고.
เอาคืนมา
이거 너네 집 주소잖아.
아 유, 엄마 아빠 출장 가 셨는 데
นี่ ไม่ใช่ที่ของเธอนะพ่อแม่ฉันไปทำงานต่างประเทศอีกแล้วน่ะ
그 동안 남 은 방들 하숙으 로 쓰라고 하 시네.
แล้วเขาบอกว่าให้ฉันเปิดห้องว่าง
야, 안 돼. 거기는 아지 트란 말이야.
ไม่นะ บ้านเธอคือที่สังสรรค์ของฉันนะ
야, 우리 집이 왜 네 아지트야?
ทำไมบ้านฉันต้องเป็นที่สังสรรค์ของเธอ
그래서 진짜 하숙 집 하 게?
โอ้ลิ้นพันแม่เจ้า
그러 면
ถ้าใช่
나도 들어갈래.
ฉันอยากย้ายเข้ามา
돈 내야 지.
เธอต้องจ่ายนะ
치사 하긴.
โถขี้งกจัง
야, 나 시간 좀 뜨는데
เฮ้ฉันมีเวลาว่างนะ
밀 크걸스 노 래 좀 틀어주면 안 돼?
เปิดเพลงมิวเจ็ค
너가 그렇 게 백날 천날 들어봤 자 걔 네들은 너 숨 쉬는 거 조차 모르거든?
<laughs> อ่านไม่ทันเนี่ย
치.
ไม่สนหรอก คุณก็พูดเร็วเกิน
어.
โอ้เดี๋ยวชนก็ต่อยแม่งทีเดียวเนี่ย
고말수,
แอคเคียเลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เกียจอีกแล้วเห
또 놀고 있 네?
너 왜 왔어?일 안 바 빠?
รอ ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะไม่ยุ่งกับงานเหรอ
야,바 빠도 너 보러 온 거 지.
เอ้ยฉันยุ่งนะแต่ฉันมาหาเธอไง
알 바 금방 끝나지?
안녕하세요.
สวัสดีครับ
야, 넌 아침부터 여기 왜 있냐?
ทำไมเธอมาเช้าจัง
저 면 접 이력서 좀 뽑으려고.
ฉัน ต้องการปริ้นเรซูเม่สัมภาษณ์งานอ่ะ
야, 그거 면접 맨 날 떨어지고 왜 보 냐?
ทำไมเธอไปถึงทำงานทุกครั้งแต่แต่แต่
그냥 우리 회사 와가지고 청소나 하라니까. 내가 알바 시급 세게 쳐줄 게.
บางทีก็อ่านอ่านเองนะครับบางทีผมไม่ทันจริง ต่อยกลับไปเหรอ เฮ้ย เอาอะไรดีอะ พูดโต้กลับ ต่อยกลับไปแอบหลังมันซุก จูบเขา จริงๆก็อยากจะต่อยเนาะ แต่นี่มันคือเกมจีบสาวไงงั้นเราต้อง ทำเด๋อๆหน่อย
저 청소를 잘 못해 서
ฉันไม่เก่งเรื่องทำความสะอาดอะ
괜 찮아요.
ไม่เป็นไรหรอก
남자 새끼가 패기가 없 어.
เป็นผู้ชายหน่อยสิแสดงความกล้าหน่อยฮะ
어?
괜찮은데.
ไม่เป็นไรครับ
야, 내가 너 때렸냐?
ฉันตีโดนเหรอ
아, 어깨 좀 피 고!
ยืนตัวตรงหน่อย
아, 오빠 왜 이래?
เอ๊ะทำไมต้องข่มขู่เด็กด้วยอะ
그만 해. 애 무섭 게.너 이거 나 챙겨서 얼른 나가.
พอเลยเนาะ ฮันแน่
어, 말수가
ขอบใจนะมันซุกฉันไปละ
고마워. 나, 나 간다. 아, 면접 늦겠다.
โอ้ฉันจะไปสัมภาษณ์งานสายแล้วเนี่ย
어? 택 시다.
เฮ้ยแท็กซี่
택시!
เร็ว
택시!
택시!
어?
เฮ้ย
어, 왔다.
뭐야?
อะไรอะแย่งกันเฉย
어?
저 강남역으로 가주세요.
ไปสถานีกำนันนะครับ
아, 아, 뭐예요?
อะไรนะ
지금 뭐 하세 요?
นี่นายทำอะไรของนายอ่ะ
아 니, 이거 제가 잡은 거잖아 요.
นายเป็นคนเรียกแท็กซี่ก่อนนะ
뭐래? 빨리 문 안 닫아요?
ปิดประตูทุกทีสิ
아, 제가 잡았다니까요.
เธอฉันเรียกมันมาก่อน
아, 기사님, 저보고 오신 거죠?
คนขับ
그쵸? 아.
อดีเอ่อเอาไงดีวะ การที่เราจะเป็น พ่อหนุ่มเอกซีรีส์เนี่ย เราต้องรู้จักตัวเองครับ มีอะไรบ้างครับขี่ไปด้วยกันยอมแพ้ขี่คนเดียว สาวสวยอย่างนี้ ต้อง <laughs> ยอมแพ้ไปแล้วกันนะ
제가 안 타는 게 맞는 것 같습니 다.
เธอรู้แล้วฉันลงดีกว่า
기사 님, 출발해 주세요.
เอ้ยฉันเธอขึ้นแล้วฉันลงดีกว่าอ่าโอเค
하,
แท็กซี่ไปแล้วฮะ
아, 늦으면 안 되 는 데.
โอ้ฉันสายไม่ได้
아, 택시는 또 언제 잡냐.
ไง สัมภาษณ์จะสายทั้งนั้น
아.
저기요.
ขอโทษค่ะ
네?
강남 쪽 가요?
มันจะไปสถานสถานีกันน้องใช่ไหมใช่
네.
같은 방향이면 타죠.
ครับ ได้ไปทางเดียวกันมานั่งด้วยกันไหมล่ะ
아니 면 말고 요.
어,
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
네, 조, 좋아요.
ได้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 รีบเลยนะไอ้หนุ่ม
아, 감사합니다.
ขอบคุณมากนะ
아, 아, 진짜 감사합니다. 같이 가자고 해주셔서.
โอ้ขอบคุณที่ให้ฉันมาด้วยนะ
찝 찝하잖아 요. 나쁜 사람 된 것 같고.
วันฉันทำตัวแย่ๆไปหน่อย
아, 사 실 제가 오늘 진 짜 중요한 면접이 있는데 이거 늦으면 정말 완전 큰 일 나거 든요.
วันนี้ฉันมีสัมภาษณ์งานที่สำคัญอะ ถ้าฉันไปสายวันนี้แย่แน่ๆหยุดเลย
어, 엄마.
สวัสดีค่ะแม่
엄 마가 그렇게 말해도 나 그 집 다시 안 들어가.
ต่อให้แม่พูดยังไง
아니, 아빠 사업 때 문에 하는 결혼 하기 싫다 고.
หนูก็ ไม่แต่งงานค่ะหนูไม่อยากแต่งงานเพื่อธุรกิจ
어,
ค่ะ
집 구하면 다시 연락할게.
เดี๋ยวหนูโทรไปหาแม่อีกทีนะ
어!
เฮ้ยหัวแตก
어,
ฉันได้เรียกเลย รีบไปไหนน่ะ
어, 어.
อืม หัวเราะหัวเราะ
방금 그 거 뭐죠?
เมื่อกี้มันอะไรน่ะ
아, 씨, 죄송해요.
โอ
아, 순간 우 겨가지고.
้ ขอโทษทีจู่ๆก็ไม่ทันตั้งตัวน่ะ
뭐라고 요?
แต่ว่าไงนะ
아 이, 그러니까 그 안 전벨 트를 하셨 어야죠.
เธอน่าจะลากเข็มขัดนิรภัยไว้บ้างนะ <laughs> นี่เป็นงานดีนี่หว่า
자, 이게 그 안 전벨 트라는 거거든요.
มุมกล้องดีหนุ่ม
여기다 꽂으면 아까 저처럼 살아남을 수 있죠.
เธอก็ควรอยู่กับทันหันอะไรนะ
장수 하세요, 그 럼.
ดูแลตัวเองได้นะ
아니, 뭐 그, 그 런 뜻으 로 말한 게 아니긴 한데.
ไม่ได้หมายความแบบนั้นซะหน่อย แต่ก็ อืม
기사님, 감사합니다.
เอาเราจัดขอบคุณนะ
하... 어? 뭐야?
อืมหายไปอย่างไว
어디 갔지?
เดอะแฟตเดอะแฟตนี่มันหนังไทยนี่หว่า
하... 음, 안녕하세요.
안녕하세요.
สวัสดีครับ
처 음 뵙는 분 같은 데 어떻 게 오셨죠?
คิดว่าเรายังไม่เคยเจอกันที่นี่นะมาทำอะไรที่นี่ครับ
아, 저 오늘 여기 면접 보러 왔습니다.
อ๋อผมมาสัมภาษณ์งานที่นี่ครับ
아, 그렇군요. 좋은 결과가 있길 바랍니 다.
ขอให้โชคดีนะ
네, 감사합니 다.
ครับขอบคุณครับคนเกาหลีพูดเร็วขนาดนี้เร็ววะไม่อ่านไม่ทันเลยอืม
면접 시작할까요? 자기소개부터 해주세요.
สาวแท็กซี่แล้วดูแล้วดู
네, 밀크 코퍼레이션의 밝은 미래 내가 이끌어가겠다. 안녕하세요. 전략 팀을 지 원한 우 유 만입 니다.
สวัสดีครับผมชื่อยูมันผมมาสมัครงานทีมกลยุทธ์
이끄는 건 저희가 할 테 니까 잘 따라오 긴 하셨으면 좋겠 네요.
แม่ สมชื่อบริษัทนมจริงๆเลยคุณก็แค่ตามหาให้พออะไรเนี่ย
네.
자, 자,그 럼
โอเคโอเค
질문을 드릴게요.
มาเริ่มคำถามกันเลย
달리기를 하는 세 명이 있습 니다.
มีนักวิ่งสามคนในสนามแข่ง
그때 결 승선 앞에 서
ถ้าคนที่อยู่อันดับสาม
삼 등이
แซงคนที่สอง
이 등을 제쳤다면 과연
ตอนนี้เขาอยู่อันดับไหน
그 삼 등은 몇 등을 했을까요?
โง่เนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายดิมีปะวะไม่มีไม่มีที่หนึ่งที่สองตัวแย้งคำถามหญิงยโสไม่เอาครับมันก็รู้คำตอบอยู่แล้วอ่ะก็ที่สองอะ
이 등입니다.
ที่สองครับ
음.
백을 반으로 나누고 또 이분의 일로 나누 면 어떻게 될까요?
ถ้าคุณแบ่งเลขหนึ่งร้อย เมื่อกี้เขาว่าไงอ่ะถ้าคุณแบ่งเลขหนึ่งร้อยแล้วแบ่งอีกหนึ่งส่วนสองเหรอเอ้ยถามเกี่ยวอังกฤษแม่งซื้อบื้ออีกอะไรเนี่ยเฮ้ยสุ่มสุ่มสุ่มไม่รู้อ่ะอันนี้แล้วกัน
답은 백입니다.
คำตอบคือหนึ่งร้อยครับเฮ้ยเหมือนดูทรงน่าจะถูกนะแต่มันทำทำไมมันทำได้เออวะ
어, 그럼 오늘 면접은
วันนี้จบแค่นี้ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะครับ
여기 까지 할게 요. 수고 했어요, 다들.
아, 네,
수 고했습니다.
네.
ครับขอบคุณครับ
엉망이네.
ก็ระหนไปหมดเลยนะวันเนี้ยอะไรนะ
이 딴 스펙으로 잘도 들어올 생각을 했네 요.
นายคิดจริงๆเหรอว่าจะเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยเรซูเม่นี้อ่ะ
면접자 제대로 안 거를 거예요?
ตรวจสอบผู้สมัครงานดีแล้วเหรอ
죄송합니다.
ขอโทษครับ
됐고
ช่างเถอะ
그냥 이 사람으로 뽑 고
เอาคนนี้เข้าทำงานเลย
자리 마련해주세요.
และเตรียมจากตำแหน่งให้เขาด้วยล่ะ
저 된 건가요?
เดี๋ยวนะ ฉันได้งานแล้วเหรอ
아, 네.
อ่าฮะใช่แล้วเริ่มงานพรุ่งนี้เลย
내일 부터 출근하 세요.
<laughs> สัมภาษณ์งาน โอ้ถ้ามีงี้ก็ดีเดี๋ยวว่าชีวิตจริง
그래도 합격이니까 잘 된 거 맞겠지?
งานดีเนาะสภาพแบบนี้ ง่ายจัด เสียงโทรศัพท์เข้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นแชทอ่าฮะ เห็นโพสต์ของนายใน อ่าในเมื่อผมอ่านกินไม่ออกนะครับ ดีซื่อไปไหน แล้วก็จะแปลงเปลี่ยนแปลงเอามาเองครับ เห็นโพสต์ของนายในทวิต เฮ้ย มีไม่ทันอ่านเลย เห็นโพสต์ของนายยังเห็นโพสต์ เห็นโพสต์ของนายในทวิต อ่าอัลบั้มลายเซ็นมิว มันอ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านออกแค่มิวอ่ะ มิวยังขายอยู่ไหม เป็นซีดีลายเซ็นของจริงใช่ไหมครับ เอ๊ะคนขาย ใช่แล้วของแท้แน่นอนยังมีขายอยู่ วันนี้เจอกันเวลาไหนดีก็ได้ วันนี้เจอกันเวลาไหนก็ได้ งั้นเจอห้าโมงแถวสวนสาธารณะกังนัมเป็นไง โอเคต้องลงครับ อะไรอะส่งข้อความได้ไหมไม่ได้แล้วเหรอ มันซุกอันนี้เพื่อนที่ไปปริ้นปริ้นเรซูเม่เมื่อกี้นะครับ <coughs> ถ้าได้งานเลี้ยงฉันด้วยเนาะทำไมฉันต้องเลี้ยงด้วยล่ะ ฉันจะกินสเต็กสัมภาษณ์งานเสร็จหรือยังเป็นไงบ้าง ทายซิว่าอะไร นายไม่ได้งานเหรอ ฉัน นายไม่ได้งานใช่ไหม ฉันรู้แล้ว จริงๆฉันได้งานนะ โคตรน่าหมั่นไส้เลย <laughs> ดื่มกันคืนนี้ไหม บางทีฉันอาจจะเกิดมาเพื่อสัมภาษณ์งานก็ได้นะ หลงตัวเองอะแล้วฉันก็มีซีดีมิวมิวเจคมิวจิชอะไรนี่แหละ พร้อมลายเซ็นด้วยนะ โอ้จริงดิอ่าฮะต่อไปแม่นะครับ อย่าลืมกินข้าวให้เรียบร้อยนะลูกอย่านอนดึกเพราะมัวแต่เล่นเกมละโอเค แล้วก็อย่าคิดจะขึ้นไปชั้นสามเด็ดขาดชั้นสามมีอะไรวะ ต่อไป
와, 대박!
ว้าวสุดยอดไปเลย
와, 대박이다!
ว้าวนี่มันเจ๋งมากเลย
어?
อันนี้น่าจะมาเอาแผ่นซีดีนะครับ
혹시 저 분인가?
저 혹시 토마토?
คุณมาที่นี่เพื่อ
아이디 올리 밀크님?
ตลาดมะเขือเทศ <laughs> คุณคือ
아, 네, 맞아요. 이름이 우 유만 이라.
ใช่แล้วผมเองผมชื่อยูมัน
음, 여기 사인 씨디요.
นี่นี่นี่ค่ะลายเซ็น
아, 감사합니다.
เอ้ยซีดีลายพร้อมลายเซ็น
아, 이거 가지고 있는 사람 진짜 많지 않은데.
โอ้ อ่านเร็วเกินอ่ะ
아, 여기 돈이 요.
โอ้นี่เงินครับผมครับ
예.
ญี่ปุ่นยังไม่เร็วเท่านี้เลย
와, 드디어 얻었다.
ในที่สุดฉันก็ได้มาแล้วสินะลายเซ็นของมิงหมิง
대 박 밍 밍 사인.
저기요.
เฮ้ย
네?
근데 얘네가 그렇게 좋아요?
หืม นายชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
밀크걸 스요? 아, 그럼 요.
คุณหมายถึงหมิงหมิงแล้วเหรอแน่นอนพวกเขาพวกเธอคือโลกทั้งใบของฉัน
제 인생의 덕질 은 밀크걸스 뿐 이거든요.
어,
어?
โอ้โอ้อะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรบ้างอะขอถ่ายรูปเต้น ถอดกางเกง แกล้งโง่ เจอด้างก็ต้องขอถ่ายรูปป่ะวะไอ้เต้นนี่มันมีอะไรอะ <laughs> คือเต้นแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่น่าใช่หรอกมั้งอันนี้แม่งน่าสน <laughs> ไม่เอาดีกว่าเอาแหวกแหวกหน่อยไม่ขอถ่ายรูปแกล้งโง่ไปเลย
어? 밀크걸스 밍밍!
เดี๋ยวนะมิงหมิง
한테는 이거 사인 언제 받으 신?
เธอไปอะไรเซ็นนี้มาตอนไหนอะอ๋อสักพักแล้วน่ะ
아, 좀 됐 어요.
아, 그러시구나.
เขาจะละยังไงก็ขอบคุณสำหรับอัลบั้มนะ
아무 튼 앨범 감 사합니 다.안 녕히 가세요.
อากร
와, 대박!
ว้าวฉันได้
밍밍 닮 은 팬한테 사인 씨디 받았다. 와, 대박이다. 와.
บางทีก็อ่านอ่านเองนะครับบางทีอ่านไม่ทันจริง
후후, 밀크걸스. 와, 올해 운 다 썼다.
ๆมิวกูก้ามิว มิวกูก้าหืม
어? 어?
เสียงอะไรวะ
어?
เอ๊ะ
무슨 소리가 났는데?
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหรือเปล่านะใช่ไงอืมตอกไหนเดียไปตอกนี้ดิ
어?
อ๋อแมว
아, 고양이잖아.
โอ้ที่แท้ก็แมวนี่อ้าวแล้วมึงไม่ช่วยแมวอ่ะเฮ้ย <laughs> อยู่มันมึงกลับไปช่วยแมวก่อนโอ้คนดีจริง
음. 아, 할머니가 뜯진 않으셨네.
ๆเหมือนว่าคุณย่าไม่ได้ออกนะ
어, 뭐야. 누가 뜯어가긴 뜯어가는구나.
โอ้ คงมีคนมาหยิบไปแล้วจริงๆสินะ
아. 어?
หืม
분명 문 잠갔는데?
ฉันแน่ใจว่าฉันล็อกประตูแล้วนี่
문이 왜 열려있지?
ทำไมมันเปิดอยู่ล่ะ
뭐지?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
아이씨. 어, 빗자루다.
อ๋อไม่กวาด <coughs> อ๋อกะฟาดเลยไงแอบเข้าไปเงียบ อ้าว จบเฉย อันนี้เนี่ยเป็นหัวใจนะครับ แบบฆ่าตัวละครอะไรเงี้ย เฮ้ย คนนี้ได้เยอะจัด ก็สำหรับเกมนี้เนาะ มันเป็นบทบทบทต่อไปนะครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้ซื้อไง ก็อย่างที่ต้นคลิปบอก ก็ ถ้ามันดีก็จะมาทำต่อ แต่ถ้าแย่ก็ตามสภาพ ก็จบไปก่อนแล้วกัน ติดตามด้วย ไปดู TikTok ด้วย ลงใต้คลิปมาโหล ติดตาม TikTok ให้กูด้วย ยอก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  <laughs> ติดตาม TikTok ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย